ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคทรายขาววันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับมีสามคู่เอกมันๆมาให้ทุกคนรับฟังข้อมูลชัดๆจากที่เด็ดเซียนฟลุ๊กนะครับเริ่มจากคู่เอกตัวแรกกันเลยนะครับโกหลังซาดซุปเปอร์จิ๋วนะครับหรือว่าไอ้ลูกแฮปตัวนี้อายุเก้าปีตายัดใส่ทองนะครับชนมาแล้วซี่ไฟหลายภายล่าสุดชนะซาติงปลาสิบสี่นาทีวางซามาต่อคางนักนะครับตัวนี้คือน้อยครับปางแควนช่วยนะครับต้องมาพบกับโคโนตยุทธชัยมีทรัพย์หรือว่าไอ้เล็กไล่ตัวนี้ก็เห็นขาหน้าขาตากันมาแล้วนะครับตัวนี้อายุสิบปีทายาทหลังซาดปิยะนะครับชนเป็นตุกตาตัวนี้ชนะมาสี่ไฟนะครับล่าสุดชนะทาร่ายี่สิบหกนาทีรุ่นอย่างเดียวไม่เกี่ยวลูกไก่ตัวนี้นะครับคู่นี้เส้นพวกไอ้ไปต่างโคลังซาดซุปเปอร์จิ๋วหรือว่าไอ้ลูกเฮปนะครับส่วนคู่เอกคู่ที่สองโคนินงามมรกตดำหรือว่าไอ้ขาบอยตัวนี้อายุแปดปีชนมาแล้วหกไฟหลาสุดชนะหน้าตาวีหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีชนเรื่อยๆต่อครั้งนักตัวนี้เข้าแบะยืนถือเข้าเป็นลักนะครับต้องมาพบกับโคข้าวล่อน้อยทีเดียวตัวนี้อายุสิบสามปีตายาดไอกดชนมาแล้วกาไฟลาสุดแปรตุงโพมายี่สิบนาทีชนแดงเข้าสู้ตัวนี้นะครับคู่นี้เส้นพวกไอไปดังโคข้าวล่อน้อยทีเดียวนะครับตัวนี้ขาดเข้ากันเยอะนะครับขาดเข้ากันเยอะส่วนคู่เอกคู่ที่สามโคข้าวงามพยักนำใจหรือไหวตั้งเงินนะครับตัวนี้อายุเจ็ดปีชนมาแล้วสามไฟหลาสุดชนะตามมิดำชนเรื่อยๆตุบไปบนแตงนะครับปอโคโนดงามซ่องพี่น้องขนองซึกหรือว่าไอโนรันโดนะครับตัวนี้อายุสิบเอ็ดปีชนมาแล้วไล่ไฟตัวนี้วางสามสิบนาทีชนเดินหน้าค่าลูกเดียวรุ่นนะครับคู่นี้เสียนลูกอายไปด่างโคโนดงามซ่องพี่น้องขนองซึกหรือว่าไอโนรันโดตัวนี้สิบเอ็ดปีจริงแต่เก่าสุดๆนะครับส่วนใครชอบคลิปเดี๋ยวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปเพื่อเป็นกำลังใจเซียนฟลุ๊กด้วยนะครับเซียนฟลุ๊กวัวชนฟันธงแน่นอนต่อจานแน่นๆอัดไปพี่น้อง